ก็กลับเสนอเป็นทีมงานของ Easy Boy ให้มาเขาให้มาพากคลิปใหม่ของคลิปเก่าของ Easy Boy นะครับมาดูกันนะครับตึ๊ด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 เวทไว้คนชิบหาพระนรก แม่ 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 ขอให้เพื่อนดูเชื่อใจกูไม่แตกหรอกว้า ปังปังปังไอ้ทำไมมันไม่ระเบิดวะ ฮะนั่นมันอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูม
ทำไมชาร์จไปเล่นไปล่ะ เดี๋ยวแบตเสื่อมนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแบตมันจะเสื่อมนะชาร์จไปเล่นไปอ่ะ
ฮ่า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  ฮ่าฮ่านี่นี่มันรัสเซียไอ้น้องไดโนเสาร์ก็เล่นได้
อันนั้นเป็นลังไม่มีแล้วเก็บไหม
อุ้ย ว้ากูพูดกัปตันแจ็คสไปโร่
เอาตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยฉันคือพระราชา เฮ้ยวีวีวีเอออะไรวะ ว้าเพื่อนดูน้องใหม่เออเฮ้ยเว้ยเอ้ยตีไม่ตีไม่ตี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 ดิอ้าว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 เอาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิโยโย่ปังกันจำมาสตาโย่ไอโย โยโยโย ผมก็ กู search หาอะไรในโน้ตบุ๊กไอ้เชี่ย ทำไมกูเจอเจออะไรวะ เจอออกมาแล้ว เอ้า อี เฮ้ยอีรักเจอแล้ว เอ้ยมาแล้ว ที่มันมีสิงที่มันมีเสือ กูว่ามันแปลกๆนะ ฮะ ที่มันมีแต่เสือไม่มีสิงโตด้วย เฮ้ยตีน้ำนี่ทำไงได้มาน้ำ อืมปึ๊บตั้งค่าโอเคตี ตึงโอเคมาสแกนเว้ย โอเคพูดเออ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเว้ยเอ้กูวิ่งเร็วกว่ามึง <laughs> กูวิ่งเร็วกว่ามึงเฮ้ยกูจะแซงนะแม่ง อ่าเอาเอาเอา แกเป็นพระราชา แกต้องเชื่อใจไฟฉัน เพราะฉันคือ อัศวินราชการ เฮ้ยทำไมเต็นท์กูเป็นอย่างนั้นวะน่ะเอ้าช่วยกูก่อนไอ้มนุษย์ไอ้มนุษย์เวนช่วยกูก่อนไอ้มนุษย์เวนเอ้ย
อร่อยอ่ะ
เอ้ยกูก็เตือนตืดตืดตืด คนภาคก็ยังขำไม่ วันก็ตอนนี้ลมแรงมากเลยอ้าวทุกคนโฆษณา เนี่ยผมใช้ในเพจนะเป็นทีมงานใหม่ของ Easy Boy บู ทุกคนผมเป็นทีมงานใหม่ของ Easy Boy ดูดิ บูลี่เออทุกคนลงเลยบ้างมันจะคนลงมาแล้วผมกลัวมันคนลงมาใส่รถตัวกันได้ นี่อ้อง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 ขอกินด้วยดิมนุษย์ขอกินด้วย อ่า บอกอ้าวผมคือ ไปเดอร์แมนนะครับดู นี่อะไรวะ ว้า เบื่อ เนี่ยมันละโอ้ยทำไมมันเหนื่อยวะ เกือบแล้วกู แกวิ่ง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  วิ่ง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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มันขนตะขนของกันนี่มันขนกอริลลา เดี๋ยว กลางดึกแล้วอะ แม่งนอนดีกว่าเว้ย เออใจ อี อี กินไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาครับไปว่า ไม่เอาไม่เอา เรียบร้อย โง่ อะไรอะคุณ มันคืออะไรวะ โอ้โหโคตรเท่อะเออ เฮ้ย แกอุปะ อดแดกเลย บ้าจุ๊บจุ๊บนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าตามผมบ้างดิลองดิ ก็ที่มันรัสเซียที่ไม่มันรัสเซียไอ้น้องใครๆก็เลี้ยงรถกันเว้ย เฮ้ยเพื่อน เชื่อใจกูเถอะ ปัง โอ้โดนหัวกูเต็ม เฮ้ย เอ่อ แล้วไอ้ช่างมันทำอะไรวะ อะไรวะทำไมมันไม่หนัง เออกูไม่รู้ หมานี่เลยฮะมึงไม่รู้ก็เออช่วยกูด้วย ได้เวลา นี่อะไรวะ เฮ้ยเจ๊ เว้ยเย่เย่ก็สนุกอ่ะเว้ยเพื่อนก็สนุกอ่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกวนก่อนเพื่อน เล่นอ่าต่อเสร็จแล้วชิ้นสุดท้าย เย้ ผมจะพาไปดูสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดในโลกแดะ เฮ้ยมันใช้ยังไงวะถังระเบิดกูก็เป็นคนใหม่ด้วย ไอ้สัส โว้ยโอ้ยเกือบโดนกูโดนกูแล้ว ผมจะพาไปดูเอเลี่ยนนะครับเป็นโปรไฟล์เอเลี่ยนนะครับดูนะครับ นี่ครับมันจะเป็นโปรไฟล์เอเลี่ยนอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับมันน่ากลัวมากเลยนะครับ มันน่ากลัวมากเลยนะครับตีด อืม ตั้ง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  อืออือกูจะดูทีวีกูกูตีเบล แย่กูเป็นเกล็ดแล้ว เออ จากหมากูกลายเป็นแกะไปแล้ว เดินดิ่งดังเลยเดินดิ่งดังเดินดิ่งดังฮะมันสตาร์วอลเหรอวะ เดินดิ่งดังเดินดิ่งดังเดินดิ่งดังดีด เอาเว้ย เอ้ยใครไม่โหดมาเอา อืมนั่นมันเป็ดเฮ้ยอ่ะมันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ เอ้ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ยดีเลย กินแต่เลยตื่นตื่นตื่นเต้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 นเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนอะไรอ่ะ เกิดการที่มีคาดฝนขึ้นนะครับว้าว ไม่เคยเห็นเลยเฮ้ย นี่ จี ดี เอ เว้ยปัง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 เว้ยเอามาเอาเชี่ยเอ้ยทำไม เอ็ม พี ซี แม่งเยอะจังวะ ไอ้ หิวข้าวแล้วไปกินปลาทูแล้ว ว้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกูสีตอนใครมึง อย่าตามกูเลย อย่าตามกูเลยอ้าว ดึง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 
อะไร เต่ากับอะไร
จระเข้
จระเข้
นี่ ที่มาเลเซียไอ้น้องเต่าเขาจระเข้แบก จะจะจะ จะจะจะ อุ้ยอุ้ยกินน่ะมันเอาจากใครมา อุ้ยโอเค ตรงนี้มันก็มีทำไมไม่เดินออกมาอยากกิน เอา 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 จะจะมายื้อจ้านี่ฉันตายเอ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ตื่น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 ช่วยกูด้วย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูขอตังค์หน่อยเออเอาไป กูขอตังค์อีกขอตังค์อีกขอตังค์อีก วิ่งวิ่ง ดี คือจบแล้วนะครับทุกคน